และเมื่อมาถึงโจทย์เพลงแดนซ์และเพลงช้าก็เกิดปัญหาขึ้นกับเขาอีกครั้ง
ตอนแรกก็เครียดครับว่าเออเฮ้ยท่ามันจะเยอะขนาดไหนเพราะว่าเป็นคนที่ อย่างที่บอกว่าเต้นคือเรียนรู้ช้าเรากลัวว่าที่กลัวคือไม่ได้กลัวเต้นไม่ได้ อย่างแรกที่กลัวคือกลัวว่าไปเราไปไปไปเรียนเต้นแล้วเนี่ย เราจะทำไม่ได้คือทำยังไงก็ทำไม่ได้คือสอนยังไงก็จำไม่ได้จนจนครูเขาเซ็งอะไรเงี้ยเหมือนกับตอนสอนตอนเรียนเพื่อดาวอะไรเงี้ยครับไม่คือไม่มีเซนส์เรื่องเต้นมาก
ขวา ขึ้น ห้าหกเจ็ดแปดอืมเพราะฉะนั้นมันจะยังอยู่คำว่าใจแต่ว่าใจท้ายของใจหนูต้องก้าวเท้าแล้วอะ เพราะว่าปั๊บมันมาก่อนเดี๋ยวลองฟังนะ ปาราปาปาปาราอ่า ปาปาปารา
ก็คือถ้ามันก็ง่ายแล้วมันก็น้อยกว่าที่คิดไว้แต่ก็โอเคก็คือเราก็จะได้ไม่ต้องภาระหนักเรื่องการ feel เต้นมากเราเราจะได้ไป concentrate เรื่องของการร้องมากกว่าจริงๆก็คือคือยังไงก็มันก็เป็นมันก็เป็นการแข่งร้องเพลงครับคือไม่ใช่การแข่งเต้นเพราะงั้นผมก็เลยไม่ค่อยให้คือโอเคเราเต้นให้มันตามที่เขาตามที่ครูเขาสอนมาแล้วเราก็ที่เหลือใส่ feel เองมากกว่าจะเป็นประมาณนี้
เขาจึงวางแผนที่จะอ้อนผู้ชมด้วยเพลงช้าก่อนเพื่อให้ลืมการเต้นของเขา
จริงๆมันก็เป็นแผน มันร้องเพลงเพลงช้าก่อนถูกไหมครับแล้วเพลงเร็วตามมาอีกทีหนึ่งเพราะงั้น มันไม่มีเพลงไหนที่แบบว่าที่จะอ้อนได้ดีเท่านี้
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน
เราต้องต่อยให้เขางงก่อน ด้วยด้วยเพลงที่เด็ดของเราต่อยต่อยให้เขางงไปก่อนแล้วเราค่อยไปเต้น มุมมากะไก่ให้เขาดู <laughs> คือเรารู้ว่าเพลงเต้นเราคงไม่เอาอ่าแน่นอนคือยังไงมันต้องตลกแน่นอน คือต้องเอาเพลงที่แบบมันน่าจะทำให้เราดูดีขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยมาเอาไว้เพลงแรก
จะมีใครใครไหมที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้น จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝันเป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรักที่ฉันเป็นได้ทุกสิ่ง เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจเอ้า ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร
ซึ่งการวางแผนครั้งนี้ก็สำเร็จไปด้วยดี
เนื้อเพลงเขาบอกว่าจะมีใครใครรักคนธรรมดาอย่างฉัน เพลงนี้คนที่เข้าตาฉันนี่แหละจะรักคนธรรมดาอย่างเธอ
รุจเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์บนเวทีสูงแต่ว่าจริงๆแล้ว พี่อยากจะให้เพิ่มเรื่องเรื่องความ ความทะเลนอีกนิดนึง เรามันเรียบร้อยไปนิดนึง
ครับ
จะรอดไหมนี่แต่ อุ้ยดีทุกอย่างอยู่ข้างๆบอกดีทุกอย่างแต่ว่า แต่อย่างนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าก็ยังหาทางเต้นได้อย่างชนิดที่เรียกว่าพอประมาณคือไม่เยอะมากจนเกินไปเรียกได้ว่าแบบก้าวชิดก้าวแตะแบบอาราบิกอะ ยังไงก็ต้องขอบอกว่าเป็นเพลงเร็วที่ยังคงความเป็นคุณชายอยู่เหมือนเดิม
เป็นเข้าใจคำว่าเฉ่มแต่มีเสน่ห์ไหมอันนี้สำคัญนะ บางคนชอบแบบนี้แล้วรุจก็เป็นเฉ่มเสน่ห์จริงๆนะครับขอบอก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โจ้ครับพี่เพชร
คุณรุจกับแผนการที่จะอ้อนผู้ชมด้วยเพลงช้าเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดจากการเต้นในเพลงแดนซ์ก็สำเร็จจนได้คะแนนมาเป็นอันดับสอง
ก็ได้ผลครับแต่แต่แต่ว่าได้ผลไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ประสิทธิภาพมากคือเราไปตั้งแต่เพลงแรกแล้วครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เพลงที่สองเรายิ่งกังวลเข้าไปใหญ่ยิ่งเป็นเพลงเต้นด้วยเป็นเพลงที่เราไม่ถนัด ครับแต่ก็ คือจริงๆผมก็คิดว่าเออวีนี้ไม่ใช่วีของเราแล้วกันคิดไว้อย่างนี้ <laughs> ง่ายๆครับผม
และคนแรกครับที่ได้ไปต่อ ผมว่านะครับคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ก็คงพอที่จะ เดาออกนะครับว่าเป็นใครขอแสดงความดีกับ รุจครับ
ไม่ว่าจะพบกับโจทย์อะไรครับก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาและวันนี้เขายังได้ไปต่อครับ